เป็นเด็กหรือไง
หนวกหูน่ะ
การที่มีมาชิโร่อยู่ข้างๆ ทำให้รู้สึกมั่นใจได้ขนาดนี้เลยสินะ ขอบคุณนะ
เอ๊ะ
ฉันก็อยากเจอมาชิโร่เหมือนกัน ฉันชอบนาย
ฉันก็เหมือนกัน
ในโลกของฉัน ฉันไม่ได้ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว ไม่เหงาเลย น่าทึ่งจัง
เอ๊ะ นี่ทำไมถึงร้องไห้ล่ะ อารมณ์ไม่มั่นคงหรือไง
โทษที ก็มัน
ให้ตายสิ เป็นเด็กหรือไง